ละครชีวิตรักสามีหลงยุคตอนที่สี่ บดินทร์มีความสุขที่จะได้แต่งงานกับสาวที่สวยที่สุดในพระนครอย่างนวล เขาเองก็เตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าว แต่ก็มีเหตุให้เกิดขึ้นจนได้ คุณบดินทร์ เธอมาทำอะไรที่นี่ จู คุณถามอย่างนี้ได้ยังไง ฉันท้องอยู่คุณเห็นไหม ดูสิ ใส่ชุดคลุมแบบนี้ อย่าบอกนะว่าไม่รู้ว่าฉันท้อง แล้วยังไง พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณนอนกับฉัน จนฉันท้อง แต่ไม่เคยไปดูดำดูดีเลย จนฉันต้องวิ่งแร่มาถึงบ้านคุณเนี่ย ฉันให้เงินเธอไปแล้วนะ ยังจะมายุ่งกับฉันอีก สองร้อย ให้มาสองร้อย มันจะพอยาไส้อะไร คุณดูสิ ว่าเด็กที่เกิดมา มันจะกินอะไรกับเงินแค่สองร้อยบาท ตอนแรกฉันก็ว่าจะจบกับคุณดีๆนะ แต่พอฉันรู้ว่าฉันท้อง ฉันต้องการมากกว่านั้น เธอจะเอาอะไรกับฉันอีก ฉันไม่มีอะไรจะให้ทั้งนั้นแหละ ไปให้พ้นนะ ถ้าคุณจะแต่งงานกับมัน ฉันก็จะไปบอกมันเดี๋ยวนี้แหละ ว่าคุณมีเมียเอาไว้ทั่ว ทั้งที่ลพบุรี จันทบุรี เชียงใหม่เชียงราย ไหนจะฉันอีก มีมากมายก่ายกองแบบนี้ ฉันจะบอกให้อีว่าที่เจ้าสาวของคุณรู้ อย่านะจู เธออย่าทำแบบนี้นะ ไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน คุณบดินทร์คะ นวลเอาชุดแต่งงานมาให้ดูค่ะ อุ๊ย คุณมีแขกเหรอคะ นวลขอโทษค่ะ นวลไม่ทราบ เด็กที่บ้านไม่เห็นบอก ฉันไม่ใช่แขกของคุณบดินทร์ ใช่จ้ะ เอ่อ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แขก แต่ว่าเป็น ฉันเป็นเมียคุณบดินทร์ อะไรนะ เธอว่าอะไรนะ ฉันเป็นเมียคุณบดินทร์ และนี่ลูกในท้องของเขาอ่ะ และไม่ใช่มีแค่ฉันนะ อีอ้อย คนใช้บ้านนี้ก็เมียเขา เนี่ย คุณเห็นลูกจ้างร้านทองไหม คงเคยไปที่ร้านทองของคุณบดินทร์ นางเหมยลี่ ก็เมียเขา ไม่รู้ว่านางนั่นมันท้องหรือเปล่า ฉันเห็นมันอ้วนผิดหูผิดตา แล้วฉันก็ท้องกับเขาอยู่เนี่ย คุณบดินทร์ไข่เรี่ยราดมีลูกไปทั่วแหละ ถ้าคุณจะแต่งงานกับเขา ก็คิดให้ดีๆเถอะคุณคนสวย คุณบดินทร์ที่เขาพูดมา จริงเหรอคะ ไม่จริงนะจ๊ะ ไม่จริงนะนวล หุบปากเดี๋ยวนี้นะจู อย่ามาโกหกกันแบบนี้ ฉันไม่ได้โกหก นอกจากฉันแล้ว คุณกล้าสาบานไหมล่ะ ว่าไม่ได้ไข่เลี่ยราดมีลูกไปทั่วพระนครน่ะ คุณบดินทร์ ถ้าคุณจะมีเมียทั่วทุกหัวมุมเมืองแบบนี้ ระหว่างเราจบกัน หญิงสาววิ่งหนีไปด้วยความเสียใจ หญิงสาวเอาแต่ร้องไห้ น้ำตานองหน้า เศร้าซึมไม่กินอะไร แม่นกยูงเป็นอะไรลูก ข้าวปลาไม่กิน คุณแม่ ลูกจะเลิกกับคุณบดินทร์ค่ะ ไม่ได้นะแม่นวล จะเลิกกับพ่อบดินทร์ได้ยังไง ฮะ งานแต่งงานก็เตรียมจะจัดอยู่แล้วนี่ลูก ลูกรับไม่ได้ค่ะคุณแม่ คุณบดินทร์มีเมียตั้งหลายคน ลูกรับไม่ได้จริงๆค่ะคุณแม่ โถเอ้ย ผู้ชายบ้านนี้เมืองนี้ ก็มีเมียมากกันทั้งนั้นแหละ ยังไงแม่นวล ก็ได้เป็นใหญ่ลูก แต่เขามีเมียทั่วพระนคร ลูกลับๆอีกไม่รู้ตั้งกี่คนนะคะคุณแม่ ตายแล้วจริงหรือ ลูกไม่อยากเจ็บช้ำไปมากกว่านี้ สู้ตัดไฟเสียแต่ต้นลม ไม่แต่งงานกับเขาจะดีกว่า ด้วยลูกเอ้ย ดูสิ นี่คงจะคิดมาก ฝนก็ไม่ได้ตกในบ้าน ยังจะมาถือร่มอยู่ได้ เอาร่มไปวางสักทีเถอะ ก่อนที่คนอื่นเขาจะหาว่าแกเป็นบ้า คุณแม่ ลูกกำลังเจ็บช้ำน้ำใจ จะมามองอะไรกับแค่ร่มของลูก นวลยังคงร้องไห้ เธอออกมายืนตากฝนข้างนอก เผื่อว่าน้ำฝนจะชะล้างน้ำตาของเธอออกไปได้ คุณนวลเจ้าขา มีจดหมายมาเจ้าค่ะ อีฉันวางไว้บนโต๊ะนะเจ้าค่ะ จดหมายใครหรือ คุณเทียนเจ้าค่ะ เขียนถึงคุณนวล เขียนถึงฉันหรือ นวลแปลกใจมากที่ได้รับจดหมายของเทียน เธอจึงเดินไปหาแม่ แล้วเล่าเรื่องนี้ให้กับนกยูงฟัง นี่แม่นวลกับพ่อเทียนยังติดต่อกันอยู่หรือ เปล่านะเจ้าค่ะคุณแม่ นวลไม่ได้เขียนจดหมายถึงพี่เทียนมานานหลายเดือนแล้วเจ้าค่ะ หรือเขาจะเขียนมาด่า คงอย่างนั้นละเจ้าค่ะ นวลถอนหายใจ แต่เมื่อเปิดอ่านจดหมาย ใจความในจดหมายยังคงปกติ ทำให้เธอรู้ทันทีว่าคนที่เขียนตอบจดหมายเข้าไปน่าจะเป็นสาลี่ แม่สาลี่ คะ พี่นวล นี่หล่อนเขียนจดหมายถึงพี่เทียนแทนพี่หรือ เออฉันขอโทษค่ะพี่นวล ฉันแค่กลัวพี่เทียนจะเสียใจจนไม่เป็นอันเรียน ฉันก็เลยสวมรอยเขียนจดหมายแทนพี่ ขอบใจมากนะ หล่อนช่วยพี่เอาไว้มากทีเดียวล่ะแม่สาลี่ พี่นวลหมายความว่ายังไงเจ้าคะ พี่จะกลับไปคบหากับพี่เทียนตามเดิม อะไรนะเจ้าคะ ทำไมหรือ หล่อนตกใจกระไร หรือหล่อนคิดว่าที่พี่เทียนเขียนจดหมายพูดจาหวานหูกับหล่อน เพราะคิดว่าเป็นหล่อนอย่างนั้นหรือ เปล่าค่ะ หล่อนไม่ต้องลำบากอะไรแล้ว พี่จะกลับไปเขียนตอบพี่เทียนเอง หลังจากวันนั้น สาลี่ก็ไม่เคยได้อ่านจดหมายของเทียน นวลเป็นคนเขียนตอบจดหมาย จนกระทั่งเขาเรียนจบและกลับมา ชายหนุ่มดีใจมากที่ได้เจอนวล พี่คิดถึงแม่นวลมากเหลือเกิน นวลก็คิดถึงพี่เทียนเจ้าค่ะ ขอบใจมากนะ ที่สู้อุตส่าห์อดทน รอพี่มาถึงห้าปี นวลมีหน้าที่ต้องรอพี่เทียนนี่เจ้าคะ ถ้าไม่รอพี่เทียนแล้วจะให้รอใคร พี่จะตอบแทนความดีของแม่นวลด้วยการรักแม่นวลคนเดียวตลอดไป เราจะแต่งงานกันให้เร็วที่สุดนะแม่นวล ค่ะพี่เทียน เราจะแต่งงานกัน นวลดีใจมากที่ความรักของเธอสมหวัง จากนี้ไปเธอจะรักและซื่อสัตย์ต่อเทียนคนเดียว เมื่อนวลกับเทียน ดีกันแล้วกลับมารักกันดังเดิม สาลี่ไม่รู้จะไปไหน จึงมาหาพระทรที่ตอนนี้บวชอยู่ หลวงพี่ทร อ้าว ไปยังไงมายังไงหรือแม่สาลี่ อีฉันเบื่อเบื่อนะเจ้าค่ะ ก็เลยอยากจะมาฟังธรรมจากหลวงพี่ เผื่อว่ามันจะทำให้อีฉันรู้สึกดีขึ้นบ้าง นี่หล่อนคงมัวแต่เสียใจเรื่องโยมพี่เทียนกับโยมแม่นวลละสินะ ก็นิดหน่อยเจ้าค่ะ แต่พวกเขาดีกันก็ดีแล้ว พี่เทียนก็มีความสุข พี่นวลก็มีความสุข ดีแล้วล่ะโยม เห็นคนที่ตัวเองรักมีความสุข เราก็ควรจะมีความสุขด้วย เจ้าค่ะ หลวงพี่ แต่หลวงพี่ช่วยเทศอะไรให้มันหนักๆกว่านี้ได้ไหมเจ้าคะ มันจะได้ซึมซับเข้าสมองของอีฉันบ้าง หล่อนนี่มันเหลือเกินจริงๆ ได้ ฉันจะเทศจนหล่อนหลับไปเลยล่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับสามีหลงยุคค่ะ ใครอยากรู้ว่าเรื่องราวต่อจากนี้เป็นยังไง สามารถสั่งซื้อหนังสือมาอ่านได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ